จ้าเอมาแล้วครับ ใครๆก็เข้าครัวกับผมโป้งนะครับ วันนี้จะทำขนมให้กินกันนะครับ เมนู ง่าย เร็วสะดวกนะครับ เหมาะกับหน้าร้อนอย่างนี้มากเลย เพราะประเทศไทยเราก็มีอยู่แค่ 3 ฤดูนะฮะ ร้อนร้อนมากร้อน นั่นแหละนะครับ วันนี้จะทำ Mango Delight Crumble ส่วนผสมมีอะไรกันบ้างมาดูเลย แน่นอนครับ mango ต้องมี mango นะครับมะม่วงนะผมเลือกน้ำดอกไม้เหลืองทองมาเลยนะครับ ก็ อันนี้ก็ตามสะดวกแล้วกันเป็นมะม่วงหวานพันธุ์ไหนก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับครัมเบิลของเรานะฮะผมจะใช้บิสกิตเอามาทำเป็นครัมเบิลนะก็เดี๋ยวเอามาบีก็ใช้ได้แล้วนะครับบิสกิตก็เลือกเอาตามที่ชอบเลยนะจ๊ะ เสิร์ฟจานนี้ฮะกับบัตเตอร์สกอชซอสนะครับ บัตเตอร์สกอชก็จะมีน้ำตาลนะครับ มีเนยนะครับ ผมเลือกใช้เนยจืด มีอันนี้สะระแหน่นี่เอามาแต่งจานให้มันสวยนะได้สีสันนะครับ ส่วนตัวที่เป็นแอลกอฮอล์ที่เราจะใช้ผมจะใช้ 2 ตัวด้วยกันนะครับ คือเป็น Irish Cream แล้วก็ คอนยัก เท่านี้เลยคุณผู้ชมส่วนผสมเข้าไปดูได้ใน foodtravel.tv นะสำหรับอัตราส่วนเป๊ะๆสำหรับตอนนี้เริ่มเลยมา โอเคครับ กระทะร้อนๆนะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นซอสบัตเตอร์สกอชหน่อย มันก็จะคล้ายๆคาราเมลนี่แหละ แต่ว่า เราจะ คือมันอยู่ที่เหล้าอ่ะ แล้วก็สัดส่วนของเนยนะครับผมแน่นอนครับทำคาราเมลนะครับ ก็ต้องมีน้ำตาล ผมจะลงน้ำตาลลงไปเลยนะครับ ใช้ประมาณ cup หนึ่ง แต่ในอัตราส่วนที่เป๊ะๆ ไม่ถึง cup หรอกจริงๆแล้วนะก็ กะเอา โอเค อัตราส่วนเป๊ะๆเดี๋ยวไปเช็คใน foodtravel.tv นะจ๊ะ ละลายฮะผมไม่ชอบคนนะเพราะคนน้ำตาลมันจะเป็นปื้นผมจะใช้วิธี ร่อนเขย่าเขาเอา พอเขาร้อนได้ที่จะสังเกตนะเขาจะค่อยๆละลาย ทีละน้อยทีละน้อยนะโดยส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มจากขอบก่อน สังเกตดีๆเห็นไหมก็จะค่อยๆเยิ้มลงไป สีก็จะ เริ่มจากตรงขอบเนี่ยนะครับ ก็คือสีน้ำตาลไหม้แล้วนะคาราเมลเนี่ยต้องเนี่ยพอตรงไหนมันจะไหม้เราก็ เขย่าเอาไอ้ส่วนเยอะไปกวาดมา ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวพอเขาเริ่มละลายได้ที่แล้วเดี๋ยวมาดูกัน คุณผู้ชมดูครับน้ำตาลของเรานะ เมื่อกี้นะฮะขาวๆนะประมาณ1ถ้วยตวงได้โดยประมาณอาจจะไม่ถึงดี ละลายกลายเป็นคาราเมล สีน้ำตาลหอมนะฮะ สุดๆเลยฮะร้อนนะอย่าได้พลาดไปโดนพยายามอย่าไป splash มัน นะครับตอนนี้เขาได้สีอย่างที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวเราจะ ปุยีปุยำเขาต่อนะครับคุณผู้ชมอาจจะเห็นนะบางส่วนของน้ำตาลที่เขายังเป็นปื้นอยู่เนี่ย ไม่ต้องไปคนนะพยายามเนี่ยเอาไอ้ส่วนเยอะของเขานะไปกลั้วให้เขาละลายออกมานะครับใช้วิธีนี้มันจะเนียนกว่า ใจเย็นนิดนึงฮะทำอาหารพวกประเภทใจร้อนก็จะชอบคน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 ตรงนั้นมันจะเป็นปื้นนะมันก็จะไม่เนียนนะ สไตล์ฝรั่งเศสก็จะพิถีพิถันนิดนึงเวลามันว่างนะเยอะเยอะจริงๆนะถ้ารีบก็คนได้อ่ะทีเนี้ย ผมชอบสีนี้ละมันมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะไหม้ไปแล้วผมจะเริ่มลงแอลกอฮอล์ละ ตอนนี้จะไฟแรงแล้วนะฮะระวังนิดนึงจะลงคอนยัก นะครับ แล้วก็ ลืมชื่ออะไรนะไอริชครีมพร้อมทั้งเนยฮะ เนยหั่นครึ่งหน่อยดีกว่า ไม่ครึ่งอ่ะ3ส่วนเลยลงไปเลย ให้เขา บัตเตอร์สกอชมันก็ต้องชื่อมันก็ฟองแล้วมันต้องมีเนยนะมี butter แล้วก็กลั้วกันต่อไป จริงๆถ้าอยากให้เนียนหน่อยนะลง เนยก่อนก็ได้เพราะเนยมันจะทำให้คืออุณหภูมิของคาราเมลนะฮะเวลาถ้าเราลงพวกของเหลวลงไปเขาจะจับตัวแข็งนิดนึงนะฮะ แต่ผมชอบผมเสียนิสัยผมชอบเล่นดูเวลามันแบบ แข็งตัวจากเหลวๆแล้วแข็งมัน สวยดีนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะ mix เขา ให้เนียนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกัน เอาละครับคุณผู้ชมพร้อมเรียบร้อยเตรียมจานได้เลยนะครับผมบอกว่าเมนูนี้ชื่อเลยนะMango Delight Crumble ใช่ไหมครับกับ Butterscotch นะครับพูดไม่จบไม่ซีเรียสครับผมจะบิ เจ้านี้ฮะ ประมาณนี้พอละ เสร็จแล้วก็ มะม่วงฮะ หั่นเรียบร้อยมือเลยครับ หน้าร้อนนะฮะ มะม่วง สุกหอมๆสุดยอดทีนี้ เอาผ้าหาย คาราเมลซอสหรือว่า บัตเตอร์สกอชของเรา มัน ช่างย้วยดีแท้ ผมลงฟืดอย่างนี้เลยฮะ นี่เป็นตัวเสริมอะ ทำให้ จานนี้ หวานอร่ามแรม ทีเนี้ยจานเนี้ย มันไม่จบแค่นี้ผมจะเสิร์ฟคู่ไปกับไอศครีม ครับหากันเดี๋ยว ไอศครีมคุณผู้ชมก็เลือกเอานะ ที่ เอาที่คุณผู้ชมชอบเลย ฟึบให้โอเค โป๊ะลงไป นะฮะเจ้าซอสนี่มันก็ ทำหน้าที่เป็นกาวเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วตกแต่ง ให้สวยงาม โอเค done เมนูขนมหวานง่ายๆรับหน้าร้อนนะครับส่วนผสมใน foodtravel.tv รออยู่เลยนะครับง่ายเร็วอร่อยสะดวก คงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกันจ้ะ